สวัสดีครับ มาพบกับ อาหว่องนะครับ วันนี้จะพามาดูจตุคาม รุ่นโคตรเศรษฐีนะครับ องค์นี้เป็น หน้ากากทอง นะครับ เริ่มดูกันที่กล่องเลยนะครับผม กล่องเช่นเคยครับ จะมีตัวหนังสือลายเส้นที่ตวัดนะครับ มาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ภายในเห็นไหมครับ จะสังเกตว่า ตัวองค์พ่อนั้น จะชัดมากนะครับ จะชัดมากเลยนะครับ เห็นหน้าตา มาดูด้านหลังกันนิดนึง อันนี้ทำจากไม้เทพทาโรนะครับ แล้วมา ทำเป็นหน้ากากทอง นี่ครับโค้ด จะเป็นคล้ายๆตัวกาลันนะครับ ครับ สวยงามมากครับ โคตรเศรษฐีหน้ากากทอง